ยายบัวเรียนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
เรามาจากไหนนะ
เรามาจากหมอเก่ง Channel ค่ะ
เออ
มาบุกบ้านคุณยายบัวเรียนใช่ไหมคะคุณยายบัวเรียน
จ้า
มา
ค่ะยายมา
ใช่
ใช้ได้ยินข่าวว่ามีบักทุเรียนครับ
นี่แล้วค่ะ
บอกดังๆดูบ่ได้ยินเสียงเลยเว้ย
นี่แล้วค่ะนี่แล้วค่ะเอาแต่อยากอายวะ
ใช้มักเอาต้นหยังนี่นะผักหยังนี่
นี่
เฮ้ย
คะทุเรียน
ปลูกไว้ตอนไหนครับปลูกได้จักปีแล้วนี่นะ
ได้10 ปีละ
10 ปีแล้ว
10 ปีเนาะเตี้ยเนาะ
เป็นหมากจักปีแล้วนี่นะ มาต่อ
ต่อยายขยับเข้ามายายขยับเข้ามา
เอาปลูกไหนก็ได้เป็นหมากครับ
บ่หูแล้วกับพูสิแล้ว
เอา
เอาก็บ่ฮู้จักเนาะกับพูกับ
10 ปี
10 ปี
10 ปี
มันสิฮอด10 ปีดอกเนาะ
10 ปี
โอ
โอ้
้
6-7 ปีนี่ละ
ปีแรกวันนี้เป็นหมากนี่นะ
จ้า
เอาปีที่แล้วก็บ่เป็น
มันบ่ทันได้ใหญ่บ่สมบูรณ์บ่ปิ
มันเบิ่งใหญ่มันเบิ่งงามบ่นี่
จ้า
จักหน่วยต้นนี่
โอ้ยอันนี้มันนี่เด้อีหยังนอนจอมันนี่
โอ้นอนเจาะ
มันบามันสิตายของตัวนี้มันก็หุ่มเข้าหุ่มเข้า
โอ้ รอดเสยเนาะรอดเสยเลย
โอ
อุ้ย้
ถากออกนี่มันเป็นหมอดนี่
ได้จักหน่วยต้นนี่นะ
ด้วง ตัวนี้ก็
มันเพิ่งสมบูรณ์ปีแรกแม่สมบูรณ์ปีแรกเป็นหมากเลยเนาะ
จังว่า
จาก
จ้า
ได้จักหน่วย
หน่วยยายนะเบิง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ย15หน่วย
โอ้โหได้ 10 กว่าหน่วยอยู่แล้ว
โอ้เกือบ20 โอ้
โอ ยไปพายางเมืองต้นอื่นด้วยบ้าน
ไปดูตอนอื่นยาย
มีจักต้นมีจักต้น
หาต้นมันเป็นหน่วยนะ
เรื่องว่าจักต้น
ก็ว่าได้นับแล้วหลายต้นอยู่
มันเป็นหน่วยหลายต้นอยู่แล้ว
โอ้เป็น 10แสดงว่าเป็น
โอ้เพิ่งเป็นปีแรกพายางเข้ามายาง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 มา
10 ไปยายไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปยายยายน้ำนะ
จุ่มๆมาเลยมาเลยมาเลยไปไปไป
ไปเบิ่งที่ละต้นเป็นหน่วย
เบื้องต้นนี่บอกว่า
เอาต้นนี้ต้นนี้
อันนี้ก็เป็น
งานนี่มันอยู่ใกล้เถียงหรือเปล่าเนี่ยได้บ่ออกเลยเนาะมันงมหรือเปล่านี่เห็นบ่แต่ว่ามันต้องมักแดดหรือเปล่ามันเป็นยังไงนิสัยต้นนี่
โมโหแล้วมันก็เป็นโฮมอยู่แล้วแหละจังสิแหละ
บ่นี่เด็กงานทางนี้ก็ประมาณนี้
อันนี้ก็ด้วงกัดคือกันนี่ดิฟาง
ว่าดวงยังคือมากัดเอาต้นนี้จังบาทจักหน่วยละนี่
ตัวนี้ก็10 กว่าหน่วย
1 2 3 4 โอ้ย
โอ้อันนี้ก็หลายอันนี้ก็หลาย
ไอ เอาดวงมันจ่อบ่นี่
อันนี้งาหากอกมันเปื่อยมันเปื่อย
งาหักแปลว่าแต่มันหอมเนี่ยมันบ่มาเนาะ
มาคือกันมันก็กัดจังสิ
บ่ย่านมันหลุดบ่นี่
บ่ได้หรอบ่เป็นหยัง
เอาเห็นก็เจ้าเห็นผูกเสือกไว้เขาก็ผูกเสือกวะ
เฮาก็บ่รู้จักเพิ่งเป็นปีแรกเนาะ
บ่แล้วมันอยู่สูงมันปีนมาฮอดแล้วว่านี่
อ๋ออันนี้ก็หมอนทองนะยาย
ฮะ
อันนี้หมอนทอง
มันทองจักเดือนแล้วนี่มันเป็นหมาก
เป็นหมากก็สิ2 เดือนนี่ละ
มัน120 มื้อมา4 เดือนเนาะ
บ่
จักมื้อ90 มื้อ100 มื้อ
เขาจะว่าลอยมือแล้วมันสุกเขาจะว่ามันพันได้พ่อแล้ว
100มื้อ โอ้ยไฟสิขึ้นไปเอาให้แล้วพุ่น เอาบ่โยงมันบ่นี่
บ่ได้โยง
มันตกแตกกับยามันบ่ บ่เสียดายบ่
มันบ่ได้บ่ฮู้จักบ่เคยเฮ็ดเนาะ
โอ้ยเห็นเขาผูกเสือกฟางไว้ได้หอยไว้ได้ล่ะ
เขาปลูกได้ยายเขาปลูก
บ่ฮู้จักนี่แหละ
ปีแรกเออปีแรกมันเพิ่งงามปีแรกเนาะนี่เนาะแปลว่ามันมีดวงมันมีดวง
จ้ะมันเพิ่งเป็น
เห็นบ่เนี่ยมันเป็นดวงดอกงาแต่มันหมแต่มันหมมันบ่มาเนาะนี่กันมันแดดมันสิออกไปนี่งานนี่ก็บ่ติดหมากวะ
งามันหักผุซื่อๆ
เด็กก็ดีได้ยาย
อาจ
ก็
ยาย
จะกินเป็นดอก
บ่ติดหมาก
สวย
ดกดกแต่มันบ่จับมันโลนเบิด
ดอกดกดก เป็นหยังคือโลนบัน
บ่ฮู้เฮ็ดก็บ่ฮู้จักเนาะก็
เอ้า แต่ก็เป็นดอกบนแถวนี้นะ
เป็นเบิดนี่ย่ำยางอยู่เป็นหน่วยก็เป็นมันโลนมันโลน
ใส่หน่วยโลนโล
หน่วยโลนเก็บไปขุนจะแล้วก็เข่งก็เข่ง
แต่ว่าดอกนี่เป็นเบิร์ดเล่นบ่นี่นะ
เป็นเบิดนี่เป็นเบิดจังซี่เบิดโลนเบิด
โอ้โลนเบิดเลย โอ้มันยังดอกปีแรกเขาเพิ่งพระนันหูเนาะ
เขาพาได้ฮู้วิธีมัน
คิดว่าไม่ใจมันก็ลนล่ะ
ให้น้ำไหลบ่ยายบ่ฮู้จักยายเปิดน้ำใส่
หดน้ำ หดน้ำนี่ใส่บ่ใส่น้ำมันใด
บ่น้ำมีน้องสาพุ่นยายมีน้องสาอยู่หน้าบ้านดันขึ้นมากับ
ต่อมาแนวใด
ต่อมาเนี่ยเด็กขึ้นมาแต่ผุนฮอดสวนยางพุ่น
อุ้ยใส่ละใส่ละหดใส่ทองอยู่ใส่ละ
ต่อทอแนวใดยาย
สายยางนี่เด้เป่งใส่เลยนี่มันก็ห่อเทพุ่น
เออหดใส่ยางใส่
โอ
ว่างใส่นี่เลยเออเป็นความสุขแล้วเนาะ
้ยืนถือสายยางบ่ อ๋อ
ไปต้นต่อไปหวานเฮา
บ้านเนี่ย
ไปเบิ่งต้นต่อไปค่ะยาย
สรุปต้นนี้ดอกเต็มแต่ว่ามันร่วงเพราะว่าเพิ่งเป็นปีแรกกันนะหูเนาะ
มันร่วงเบิดนี่
ถือว่าเยอะถือว่า
มันร่วงเบิด
เออโอ้ยต้นใหญ่เลยนี่
เยอะนะ
คุณนะโอ
มันร่วง้เบิดนี่มันก็ย่อยย่ำยางยังสิลาหน่วยมันแต่ว่ามันก็บ่จับ
ย
ยอยำยาง
มันประจับอยู่ข้างบนเนาะมันจับอยู่ข้างบนเนาะ
จับอยู่ข้างบน
โอ้
มาอีกมาอีกเข้ามาอีก หมอนทอง
ไปเบิ่งนั่นมังคุดนี่ละก่อน
เอาบักทุเรียนก่อนแล้ว
บ่
เออบักทุเรียนก่อนปะตามมาตามมาบักทุเรียนบักทุเรียน
เรียนก่อนเอาทุเรียน ต้นนี้ก็พร้อมกันได้ก็ต้นแต่ว่าต้นนี้บ่เป็น
จากมังคุดเก็บกินโดเด้อ ต้นนี้จะมามันต้นงามปีแรกหรือเปล่า
มันสวยงาม
มันเป็นหมากก็เลยเป็นตอทอใส่เป็นบ่อย
จ้ามันเป็นว่ามันใหญ่ละตัว
อ๋อนี่ หมอนทองหมอนทองเนาะหมอนทอง
พอกัน หมอนทอง
โอ้
โอ้ยคุณนะ
หมอนทองมีแต่หมอนทอง
หมอนทองหมอนทองมันบ่ดอกมันบ่จับดอกนี่เนาะ
ยายปลูกไปบ่ฮู้จักแต่กี้ปลูกเลิกๆบานมันดันขึ้นมาใหม่มันจัง
เออ
มันสิตายนะ
เทคนิคปลูกจังได
ปลูกลงเลิกบ่ได้ปลูกตื้นๆ
ขุดซุบกันปลูกแล้วเป็นบ่
จ้า
ดูแลในบัน
มันก็ขึ้นตามธรรมชาติเห็นบ่จังซั่น
ไปเอ้าปลูก
นี่ จังซั่นฮอดบ่เบิ่งมันได้นี่ไก่สิไปเหยียบมันมันเคยเหยียบไก่เหยียบมันหักนั่นจังซั่น
เออ บันนี้เฮา
ถ้ามันงามเนี่ยไก่ไปเหยียบลงนะ
หดน้ำจังไดบัน
ไปมันล่ะ ฮดจังสิแล้วสปริงเกอร์ทิ่มสายยางใส่น้ำ
หัวสปริงเกอร์หัวโหลด ใส่ปุ๋ยยังบันนี่
เดี๋ยวนี้ใส่อันปลานิ่นทองตะเบินดอกละอันเดี๋ยวท่านบ่พอ
เอาปลานิลมาใส่
ปลานิ่นทอง
อุ้ย
ปลานิลทอง
ปลานิ่นทอง
นึกว่าปลาทอง
ปลานิ่นทองปุ๋ยไป
ปุ๋ยบ่ปุ๋ยบ่
ซื้อปุ๋ยบ่ฮะ
ปุ๋ยหยังครับสูตรหยังอ่ะ
ปุ๋ยปลานิ่นทองกับขี้ฝุ่นนี่แหละ
กับกี่ฝุ่นใส่โอ้นึกว่าปลานิลทองมาใส่
ขี้งัว โอ้ขี้งัว
ใบงามเลยบางเนี้ยมันแตก
ปลานิ่นทองนี่ดีอยู่มันอันมัน
ปลานิลทองเนาะเดี๋ยวจะไป
แตกออก
แต่ว่าแตกยอดดีเนาะยายเนาะ
เบิ่งปุ๋ยปลานิลทองมาจะเบิ่งปุ๋ยปลานิลทอง
มันตะกี้มันก็ มันตะกี้เขาจะมาเบิงบอกว่าโอ้ยใส่ปลานิ่นทองมันงามโพดเขาว่า
อ้าวงามโพดก็ดีเลยเนาะ
บาดนี้ มันสิมีแต่ใบบ่มีดอกเลยยายเขาว่า
ใบมันงามโพดดิ
อ๋อมันจะใบเยอะ
บายายละบ่ยายละบ่ใส่บาดมันแบบเป็นใบหลวงๆลงเขาก็มาเริ่มใส่ใหม่นี่
มันสิเป็นบำรุงใบบ่เนาะ
บำรุงใบ
ไปเบิ่งอีกต้นต่อไปยายโอ้คือหลายเดี๋ยวออน
ต้นหมากยังวันนี้นะ
เอ้า
บักมังคุด
แต่ว่าบักมังคุดสุกแล้วนี่ดิสุกอีหลีตัวละนี่
สุกก็กินแม่
ฮะ
กินแม่กินเลย
ซิมิลีได้นี่นะ
กินรอดมา
ซิมเลย
อุ้ยกินสดๆนี่เอา
เอายายกิน
มัน
มือกล้องสิจะกินก้อนเท่าวันนี้
ต้นนี้ยายได้กินแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วบ่ยายมึงดูมันดกปานไหนนี่
อ๋อเอาต้นนี้กินจัก
หมากร่วง
อันนี้จักปีนี่
เทื่อแล้ว
ก็มีหมากร่วงก็มีค่ะหมากร่วงก็มี
จักปีนี่ หมากล่วงกินหมากล่วงเอา
หมากนี่ก็กินโลด
ทีมงานเอาหมากล่วง เออหมากล่วงมันสิแซ่บบ่นี่เอาสิบิดสิบิดเนื้อนี่
มันพอได้กินอยู่บอกมันพูดก็ได้
ปลอดสารค่ะกินได้หมด
บิดมานี่บิดมาปลอดสารอุ้ยมันบ่ได้สุกเด้นี่นะ
ซุปบีบเอาให้มันเนียงเอา
นี่เอาบ่
บีบเอา
เต้นแต่เจ้าของสวนมาแม่ทั้งนี้
อันนี้มันมีซื้ออยู่บ่มังคุดนี่ยาย
อ๋อบิดแล้วได้นี่บิดแล้วได้นี่บิด
บ่นะ
อ๋อนี่
บิดแล้วนี่
อ๋อมันเป็นแก้ว
เอ้ย
เอานี่
ได้แล้วมันเป็นแก้ว
มันแกนบ่แซ่บ
บ่แก้วบ่ครับ
นี่คือแกนเหรอ
โอ้นี่เนาะแบบนี้บ่แบบนี้บ่
อันนี้ธรรมดาอยู่
เป็นแกนนี่กันเนาะเกือบ
มันยังบ่สุกไง
งาม
มันเป็นแก้ว
นี่ดินี่ดิ
แต่มันก็หวานอยู่เด้
อืม
มันก็ได้อยู่นะ
ของแท้
ของแท้ค่ะสดจากต้น
ดกเต็มต้นเลยปีนี้เป็นจักหมากนี่
โอ้โห สดๆจากสวนค่ะ
เฮ้ยเป็นจักปีแล้วนี่
เป็นอันนี้เป็น2-3 ปีแล้ว
จักปลูกจักปีครับ
ก็เท่าๆกันแหละก็ทุเรียน
แปลว่าคนขยันในบางแนมัน
อืม
ดามไปเบิดทุกงานเลยนี่นะ
โอ้หมอไปก่อนสิกินก่อน
ว้าย มาตามมาตามมา
ได้เบิ่งทุเรียนก่อนบ่จังมา
เอาบักอันนี้ก็เอานี่มาอุ้ยบนน่ะคือดกคักเลยล่ะ
อืม โอ้ย
ดกมาก
โอ้ย มันเป็นตาตาคือตาคือตา
ว้ายได้ขาย
ดก
เนาะ
แล้วบ่นี่
ได้ขายแล้วบ่ได้
มา ก
เฮ้ยคือตานาง 12
ขายเอาไปพี่น้องกินซะก่อน
ให้พี่น้องกินบ่โอ้ย
แท้
ให้พี่น้องกินซะก่อน
บุญน่ะ
ดก
บัดเดียว
โอ้ยเป็นได้ปลูกเท่าบานนี่ปลูกยากว่าบักเอาบักมังคุดดูปลูกยากว่านี่
อีหลี ดกอีหลี เริ่มเริ่ม
บ่อันนี้ปลูกง่ายกว่าหมู่
ปลูกจังไหน
ขุดจกๆลงกับว่างลงเลยแหละ
ขุดจุกๆยายบอกขุดจุก
ว่างหมดหรือบ่
ปลูกง่ายๆนึงตัวนี้
เอา โอ้ยกะว่าได้จักโลนี่นะ
ง่ายกว่าบักทุเรียน
ต้นนี่
บ่หูเด้อมันเก็บไปหลายแล้วเด้อนี่
ใช่เขามากินอีกด้วยนี่มากินอีกด้วยหน่วยนี่เว้ย
มีอีกอยู่บอกมากินอยู่อะไรหมอเห็นหมอ
นี่เด้นี่เด้มันเป็นนี่เด้นี่หน่วยนี่เขากินอีกด้วย
เอาหมอกินดูค่ะหมอกินเลยค่ะ
กินกินกินเจ้าของสวนคือบ่กินโซ่น้ำเหนียวเนาะ
นี่เด้หน่วยหนึงนี่
เอามามามากินแล้วได้บิดแล้วได้หนีแน่
นี่เด้
ใส่ยายมากินแน่
เออบนน่ะมามามา ของแท้ครับ
อ่า
โอ้ยสีขาวนวลอยู่ด้วยนี่นะของแท้เลยนี่
พูดหน่วยนี้หน่วยนั้นมันจังไง
อือ
แล้วมีแสมา
หวานอยู่
หือ
ต่อยเอา
ด้วยหวานหวาน
สีสวย ใส่ยาย
พูดหน่วยแล้วมันจังสับ
มีคนมาจองบ่ยายมีคนมาซื้อถึงสวนบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ บิดกับบ่หยางเนี่ยเนาะ
อันยายมีแต่ ส่งไปผุดเสียงก็เสียงไม้ไทเทคก็ใส่ก็ยัน
โอ้ส่งมาให้พี่น้องบ่
ส่งไปใส่ก็ยัน
ส่งไปขายหรือส่งให้
แมนเชียงใหม่
ส่งไปให้
พี่น้อง
ส่งไปใส่ ส่งไปให้
เอาส่งงามก็คือบักทุเรียนเลยนี่เนาะ
หมู น้องนะสาวนะเพิ่นอยาก
โอ้ย
ใส่ใส่
ให้ส่งไปให้
โอ้
ให้เจ้าของสวน
คนเดินหน่วยสุก
เจ้าของสวนซิมมองดูนี่
บ่กินเรื่อยๆอยู่ยายกิน
นี่นี่กินเลย
อะต้นนี้มันจัก
โลด
บ่โอ้ยถ้ากินก็สิอิ่มแล้วได้นี่
ปีนี่น่ะ
กินโลด
กินอีกครับกินอีกอุ้ย
ไอ้มังคุดนี่ปลูก
อุ้ยผิวสวยเลยผิวสวยสวย
กี่ปีได้กินนี่นะ
โอ้สวยมาก
สวยมากสวยมากสวยมาก
เอาคืองามแท้
สวยมากสวยมาก
เอาบ่เอาบ่ เอาบ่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 กินบ่มือกล้องกินบ่
หมอจะมาด้วยยวนเอามา
บ่กินหรอก
เอามา
ยาย
อย่างว่าหลอกหล่อ
อันปลูกมังคุดจักปีนี่ได้กินนี่ยาย
ก็ซ้ำกันนี่แหละ 4-5 ปีนี่แหละ
แซ่บแซ่บ
4-5 ปีได้กิน
ตั้งใจปลูก
4-5 ปีได้กิน
ของเราปลูกอีก2 ปีเพิ่งเพียงหัวเข้านี่
อันนี้
เอา
อ๋อมันยังอยู่ในป่าเนาะของใหญ่เป็น
มัน เออมันลมเรือนั่นนี่ยาขายยาแมลงบริสีดพวกนี้
บ่เคยสีจ้าเกลือ
เดี๋ยวแมลงกับบริสีดเลย
บ่
มีแต่ปุ๋ยไอ้ยังเกาะปลานินทอง
โอ้ยต้องเข้าแล้วปนินทองต้องเข้าแล้วค่ะ
นี่น้องเขา
ปลานินทองโอ
ส่วนนี้เนี่ยเอาป้ายมั้นติดหน้า
นี่เด้นี่
ใส่
ละหน้าสวนเลย
อันที่พ่นใหญ่เอาใส่หลอกของ
กี่พุ่งกับขี้งัวครับอันนี้เนาะ
สีหัวกับสี
มันบ่มีศัตรูยังบ่นี่ศัตรูยังบ่นี่เอาหมากอยู่ทางไหนว่าหมาก
บ่
ฮะฮะ
มันบ่ งานนี่ก็บ่มีหมากปะ
มันเป็นไปญี่ปุ่น
พูด
ทางนี้จ้า
มา
มันเก็บไปหลายแล้วเด้ทางนี่
เออนี่มัน
มันเก็บหลายเดี๋ยวไป
มีศัตรูยังบ่ครับบอกมังคุด
มันหลายอีหลี
มันดกอีหลีเว้ยเป็นตะปลูกอยู่เนาะ
มันคือดกแท้
มีแมงบ่ย่ายศัตรูพืช
เออมันมีแมงยังบ่มากินบ่นี่นะ
บ่ มันบ่มีแมงกินมัน
ปุ่นน่ะโอ
เอาบ่
้ ยมัน
นอนก็บ่มีบ่นอน
บ่
สุกเรื่อยๆที่นี่นะ
ทุเรียนจังเป็นมันจังมีแมงมา
แมงใหม่มากินนู่นก็บ่มากินบ่
ย่ายนั่นไต่แมง
ใส่เอา
ไต่หยังก่อนนั่นไต่ลอย
ล่อแมลงหรือเปล่าโอ
แมงบาลี่มันจะไปลงหลายอยู่หั่น
ไฟแม้งดา
เออ
ไฟล่อแมลงบ่
แมงตัวผมมือนี่
ไฟดักแมง
ไฟหลอกแมลงไฟหลอกแมลงปุ่นน่ะโดกเต็มอยู่นะ
มีไฟล่อแมลงให้มันไปอยู่ตรงนั้นมันก็เลยไม่มากวนต้นไม้เรา
คักคักคัก
แปลว่าสวนแบบนี้ยาฆ่าแมลงฆ่ายาบ่ได้ฉีดเล่ย
บ เคยจ้าเกลือ
มันแปลนใส่กันแล้วเนาะยาก็บ่ต้องดกยาก
ไก่นั่นเลยเหยียบ
ไก่
ไก่มันเหยียบ
ไปบักทุเรียนอีกใส่บานบักทุเรียนเท่าบาน
ไป
ทุเรียนอยู่ในสวน
ไปเดินเดิน
มาตามมา
ตามมาตามมาไปดูอะไร
มักเงาะก็บ่ได้ผล
ไปประพวงมานี่เอ้ยบังเงาะบังเงาะกับมี่ตี
มักเงาะบ่ได้ผลเพราะว่าปีบางหัน
อ้าว
อ๋อ
มันปั๊มหลายมันสูงแล้วปั๊มลงมันก็เลย
อ๋อตัดลง
ตัดลงมันสิปล่อยยอดบาด
เลยมาเป็นหมาก เออเพื่อเรียนรู้ต่างหลายอ่อนซ่อนมังคุดมังคุดจากต้นของห้อง
มันต้องได้ยอด สาม
โอ้
สามต้น
ว่าถ้าปลูกกินเนาะบ่แม่นว่าเฮาจะเฮ็ดเศรษฐกิจอันนั้นเนาะ
ปลูกกินเนาะเออ
แบบพอเพียง
แมนแมนก็ค่อยๆขยายไป
ไปเน้นอยู่น้ำยางว่ายางจังขายได้เงินบักหมากใหม่บ่ได้ดอกเอาไปกิน
เออ หมากใหม่ว่าได้กินว่าได้โซ่นี่เนาะ
จ้า
ไปทั้งในบ้านเนาะ
มันก็บอกก็เป็นด้วยอยู่เขาก็เป็นปีแรก
มักสมโบโอ้
เลี้ยวซ้ายดูง้อสิ
นั่นเด้อันต้นน้อยมัน
เงาะยังไม่เป็นลูก
เป็นลูกแล้วนะหมอ
อันนั้นเด้อันนั้นมันบักทุเรียนน้อยมันน่ะมันก็เป็นจังซั่น
โอ้มึงปลูกนี่เนาะ ต่อไปก็ตัดยางปลูกทุเรียนบ้าน
โอ้ยอย่างบ่ปลูกยางอีกเด้อ
โอ้นี่ยางนี่กับของเฮา
มันดูแลยากอยู่
เบิ่งแน่สมาดกแท้
โอ้
ไปลองฟังนี่กำลังเป็นตุ้ม
มักนาวโอ้
เอ้าล่องกองก็จะเป็นตุ้มอีกบอกว่าล่องกองก็มี
ลองฟังนี่หวานต้นนี่อุ้ยหวาน
โอ้ล่องกองกำลังเป็นตุ่ม
ลองกองค่ะ
ไหม
อันนี้บ่ล่องกล่อง
เออต้นของล่องกอง
วิเอาเป็นแนวนี้บ่
เออ
โอ้
เอาใช่ละบักมังคุดดิบักมังคุดพวกนี้นี่แง่นี่นะมังคุด
มังคุดอีกแล้ว คือดูหกแต่ยาอันนี้มีกี่สุกแล้วบ่นี่
สุกก็กินแล้วสุกเลย
โอ้อันนี้สุก
ต่อยเราบ่ต่อยบ่ มันคำไหวหรือเปล่านี่ไปเอาของ
โอ้
เอานี่มาต่อย
เพื่อนหมด
ไม่ค
มาต่อยต้นนี้เอานี่
เอามาต่อยต้นนี้มาแท่งนี้
โอ้คือหลายแท้ใส่ล่ะใส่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 
ต้นนี้ก็มีนี่
เอาต้นนี้
โอ้ยต้นก็บ่ใหญ่ก็เป็นหมากเลยตอนนี้เนาะ
เอาคือดูแท้
ต้นนี้แห้งมัน
ไหน
4 ปีว่ามันเป็นหน่วย
4 ปีเป็นหน่วย
ำปา
มันเป็นได้2 ปีแล้วนี่
ปีที่สองไปมาปีที่หาหรือเปล่านี่
เออมันเป็นที่5 ปีแล้ว
โอ้ยเพิ่นนะ
มักมังคุดนี่สิปลูกง่ายกว่าหมู่
ปลูกง่ายบ่
ปลูกง่ายกว่าหมู่บัดนี้ป้อยมันขึ้นธรรมชาติบ่ได้สนใจได้นี่
ปล่อยทำธรรมศาสตร์บ่ได้สนใจเลย
บ่ว่าเพราะว่ามันปลูกแบบเดียวซุ่มนี่ใหญ่กว่ามันนะมันก็เลยขึ้นให้
ไหนต่อยดูอุ้ยหน่วยไหนหน่วยไหนหน่วยไหน
นี่แล้วนี่มัน
โอ้
ตอนนี้ตลาดกิโลละ50 บาทบอก
โอ้เอาไปขายเอาขายโลละ100 200
โอ้โห
เอาพิเศษเนาะ มังคุดนิคมคำสร้อยมุกดาหารอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวน คุณยายบัวเรียน
กินอีกแล้วกินอีก
จ้ะ
นะคะ
แล้วคุณยายโบเรียนบ้านไหนละ
คุณยายบัวเรียนบ้านยังก่อยาย
โน่นเกษม
มันโน่นเกษม
บ้านโนนเกษมอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหา
ปลูกได้ปลูกได้เห็นไหมล่ะปลูกได้
ร ปลูกได้นะไม่น่าเชื่อ
รถ มานี่บ่เสือ นี่เลยนี่เบิ้งเรื่องเบิ้ง
เอามาซีบเลยเอามาซีบเลย
เนาะ ไม่น่าเชื่อ
มือกล่องมาได้กินโอ้ยมันคือแข็ง
อู้กินอ่างอยู่กินอ่างอยู่
มันยังดิบอยู่
มันยังดิบอยู่บีบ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 
เนียงเอาเนียงเอา
บีบให้มัน
บีบ
แล้วมันสุกมันก็จะดำเนาะ
นิ่ม
มันยัง
ยังบ่สุก
หั่นเอา
บ่ได้กินค่ะหม
บ่ได้กินดอกเล็กไอ้มือกล่องกระไดโว้ย
อย่อยแล้ว
มันสุกอ่อนเนาะ
มันกระดันอยู่เนาะ
เอาหน่วยใหม่
โอ้ยยังใส่บ่ได้กินมันกระดัน
มันอันนั้นมันเป็นแก้วด้วยน่ะ
ซ่อน
มันเป็นแก้วมันเป็นแก้วเดี๋ยวหน่วย
เป็นแก้วก็ได้
มันเป็นแก้ว
หน่วยไหม
เอาหน่วยใหม่แม่
แปลว่าอย่าง
ก็มันใสๆไง
นี่ไง นี่มันบ่กระไดนี่มันกระดัน
อ๋อมันเป็นใส
มันเป็นแก้ว
บ้านเรามันเป็นกระดัน เป็นแก้ว
มันเป็นแก้วนี่ล่ะมันเป็นแก้วนี่ล่ะเขามองหูจักวิธีของเขา
เป็นแก้ว มันกับมีอยู่กันหน่วยงามๆก็สิได้อยู่ได้ทางใส่หน่วยงามๆอยู่บ้าน
อู้ละมุดเพิ่นหลายต้น มันก็บอกไฟ
เอาตาดี
ดกอีดก
มาไฟ
เบิ่งเนี่ย
ดกดกเบิ้งได้นี่มาเบิ้ง
มาไฟ
เอาตาดีใช้เอา
มาเบิ้งนี่มาเบิ้งดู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 ท่านผู้ชม
ทำมันน่ะ
มือกล้องยังไม่ได้กินเลย
เสียใจนะจ๊ะ
กินไหมกินไหมมือกล้อง
ใส่แรงงานมือกล่องแล้วบ่ยอมส่งมาเลยจักหน่วยสองหน่วย
เอ้ย นี่นะเบิ้งเนี่ยเนี่ย โอ้ย
เอาไปเก็บได้เท่าละโลกกันเฮานี่
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
คักเนาะ
ฮะ
อันนี้แม่อยู่ข้างหัวแม่
คักแท้
แล้วว่าปลูกง่ายไปปลูกดู
อยู่ข้างนี้แม่
บ่ยายก็มีแต่ว่าปลูกทิ่มไว้ปลูก
เขาปลูก
นี่
ทิ่มไว้
ทิมไว้ปลูกทิม
นี่แม่
ปลูกทิ่มไว้
ไว้ได้กิน
นี่เด็
อยู่ใส่หน่วยเต็มหนึ่ง
ทิมไว้ยังได้เบิ้งแน่พุ่นน่ะเพิ่นเอามาค้ำมึงยังไว้พุ่นน่ะเบิ้งที่ละพุ่นน่ะ
ใจนี่แม่ บ่เห็นโอ้
คือคำ
ทิมไว้ที่ไหนล่ะนี่
ดึงลงมาที่ละลูก
ว่าถิ่มของเฮากับของเพิ่นบ่คือกัน
เออเข้ากับคำดูแลมันเป็นหมากเนาะเอามาแล้วมาแล้วน่ะตกแล้วมาแล้วอุ้ย
แม่เอาให้เพื่อนแน่นั่นตกแล้วได้ละ
ได้ละได้ละตกลงได้
แม่
ด
ละ
นั่นเด็อยู่ข้างูทางนี้ค่ะคุณหมอนี่ค่ะ
ใส่เนาะ
นี่ค่ะนี่
ใส่ ใส่หน่วยไหน โอ้พี่เดพี่เดพี่เดได้กินแล้วได้กินแล้วมา ได้กินแล้วได้กินแล้ว
วันนี้เด็ด้วยเกา
อุ้ยนุ่ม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 
นี่ด้วยเกามันน่ะจะพี่กายนี่บ่ได้เก็บเอานี่นี่สิเช่นจังซี่
อ้าย
อ้างตลอด
งามอยู่บ่
ไปมือกล้องกินไหมมือกล้อง
อ้างตลอดอ้างตลอด
มือกล้องมือกล้องมือกล้องเอาไหมเอาไหม
ย่าถ้ามันใหญ่ซ้ำนี่เฮาก็บ่ต้อง
เอามือกล้องมือกล้องเอามือกล้องมือกล้อง
ว่าลง
โหดแม่นบ่
โอ
ตนว่าล้งตน
ต้อง
ยกินเองก็ได้เว้ย
ว่าลงตน
ทำมันแห้งหลาย
แห้งหลายก็โหด
อร่อยมาก
แต่ถ้ามันบ่แห้งเฮาก็บ่ต้องโหดเพราะมันเป็นหมากแล้ว
ของแท้ หวานเนี่ยนี่ แซ่บกว่าอยู่ในตลาดอีก
แม่นบ
ในตลาดเท่าเด็กได้แก้ว
่
เป็นกระดันนี่ของเฮานี่เนื้อนวลเลยนี่
อืม
สุดยอดสุดยอดเลยถ้ากินไปมา
แล้วมันมีแซ่มาสิต้อยหน่อยนี่เด้
ถ้ากินไปกินมาสิอิ่มเลยได้บาน
เสมายายว่า
ว่ามีแซ่มาสิต้อยหน่อย
นี่บ่ไม่แซ่
เสมายายว่า
ดูสิครับออนซ่อน
เอาไม่
สิฟาด
ออนซ่อน
แซ่
ก้นคนกิน
ยายบัวเรียนบอกว่าบ่ต้องดูแลยากๆเนาะปลูก
เอาย่ายไม่แซ่
บ่
ทิมไว้ก็ได้กิน
อือหือ
บ้านโนนเกษม
คุณน่ะโนนเกษม
โนนเกษมอำเภอนิคมคำสร้อยก็มีนะคะ
มีไม่ต้องไปหากินไกลเลยปีหน้านี่มาเลยเออ
ไม่ต้องไปไกล นะ
ปลูกตามธรรมชาตินี่เราหรอบ่มีสารพิษสารเคมีอย่างเลย
อืมดกมาก ดกมาก
แต่ที่ฝุ่นนั่นแล้วใส่มันฝุ่นขิงวัว
อุ้ยไปแม่ไปแม่ เออ ต้นมันงามมากกว่าดามไว้ทีเนาะเดี๋ยวมันหักเนาะ
นี่ไม่แต่ขิงวัวเบิดเลยนี่
ขิงว่าเบิดเลย เบิ่งแน่น่ะฮะ
เอานี่
เออ
งัว
แล้วอยู่หน่อยนี่
เอา ได้กินอีกแล้ว
งัวยายก็เลี้ยงเนาะ
อ่ะให้ตากล้องเดี๋ยวมึงดูเบียงดู
โอ้ได้ใจกันว่าเอาอันนั้นออกแล้วเอาหยังก็เอางัวออกมัน
สีสวยสีสวยนี่สีสวยสีสวยสีสวยนี่
เอามาเลย
เพราะว่าขี้งัวเข้ากะมี
สีสวยสีสวย
งัวเฮาก็เลี้ยงเฮาก็ได้ขี้งัว
เออ
ตะกี้มันตะกี้เลี้ยงอยู่ว่ามัน เอาไปอยู่แล้วมันเผามา
มันดกอีหลีตัวนี้เนาะบักมังคุดนี่เนาะ โอ้ต้นกระบอกใหูญ่ด้วยต้นนิดหน่อย
ปล ก ต้นเตี้ยๆ
เป็นกำลังใจเฮาสิปลูกได้บานเฮาสิปลูกบักมังคุดได้บาน แซ่บ
โอ้ย
แซ่บขายกว่าในตลาดอีกของแท้เนาะ
คักเถอะดอก
สดๆจากต้นเลยแหละ ใส่หน่วยได้อีกบาน
คักเถอะดอกคักเถอะดอก
โอ้ย
เฮ้ยข้าใหม่อยู่นี่
มันก็บ่สุกพร้อมกันเนาะสุกเรื่อยๆเนาะเอ้า
นี่
<laughs> ว้ายได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
หมอกะสิอิ่มอยู่สวนนี่ล่ะ
ยิ้มแล้ว เป็นแก้วอยู่นิดนึงหน่วยนี้เป็นแก้วอยู่นิดนึง
เป็นแก้วอีกล่ะ
เออ
โอ้เป็นอย่างน้อยจึงเป็นแก้ว
แต่ว่าผมมีหนอนนี่ล่ะเอารวด
พี่กายก็เป็นแก้วจังซี่ล่ะจักมันเป็นหยัง
น้ำลายแตก
พี่กายมันก็มักเป็นแก้วอยู่
แซ่บคือกันเป็นแก้วนี่บักไฟบ่นี่นะขายได้จักบาทต้นนี้
ได้1,000 บาทแต่ว่า
พันกว่าบาท
มันบ่ดีแล้วซุ่มนี่เขาบ่เอาแล้ว
เขาบ่เอาที
อันนี้เขาโดน
มันบ่เป็น <laughs> มันบ่เป็นหมาก
เขาเหลือก
บ่มีหนัว
ดีๆมัน
อ๋อหน่วยได้ดีไปแล้วพันกว่าบาท
กิโลจักบาทก็ยาย
เก้า
โอ้
กิโลละ20 บาทมาซื้อหอดสวนน่ะ
เออ
เขาคืนเองบ่
ใส่คือว่าพี่
คือในก็เจ้า
พวงมานี่
คืนให้เขาอีก
จ้ะ
เอ้าต้นนี้พันหยังครับนี่
อันนี้พันอัน
หมอนทองหรือเปล่า
การยาว
กาดเหย้า
พันการยาว
โอ้ มันมีศัตรูยังบ่กาดเหย้าเฮานี่
ก็คือกันบ่มีหยังเด้ล่ะ
บ่มีหยัง
ไต่แมงไหมหยังล่ะ
ใส่แมงไหม้ไว้
อันปกติถ้าบ่ไต่นี่แมงบะลี่สิมากัดหัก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 ยอดมันน่ะ มันสิมาแห่
แต่ว่าแมงกินนูนแมงมะลี่ก็เป็นศัตรูเนาะ
แมงบะลี่มันตัวใหญ่ซ้ำผีเด้
ดวงมันเป็นดวงบ่บาน
มันเป็นดวง
เอ้ามันเป็นหูมันเลยแมันบ่
บ่มันสิกัดกินยอด แต่ว่าเป็นหูนี่เป็น
ดวงหยัง
หยังบ่ฮู้แต่ว่าเป็นดวงหัวปากใหญ่ๆเขียวๆ
บ่ อ่ะเอาใส่พวงมานี่เฮา
มีเครื่องมานี่
ตามมาเลยครับตามมาเลยพวงมานี่ ลุกไปลุกไป ใส่ละพวงมานี่
เป็นรุ่นหมู่นั่น
สุกไปหมอบอก
บ่พวงมานี่ก็ว่าเก่าคิดมือเด้
บัดบ่ฮู้เด้อ
คือได้ปลูกหลายสายพันธุ์เด้ล่ะ
อันนี้ปลูกมัน
โอ้พี่เด้พวงมานี่พวงอีดีตัวนี้
หน้าตามันก็เหมือนกันเนาะ
เอ่อ
เอ้า
คุณดิ
มันคือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง
ปลูกล่างหรือเปล่าดิปลูกล่าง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 
มันก็คือหมูได้ฟังมานี่
ฟังฟังฟังพวงมานี่
เป็นอะไรยาย
มันสิเป็นหน่วยขมลมเค็มแหลมอันช่วงนั้นก็สิเป็นหน่วยเป็นร่อนเป็นร่อนออกมาเป็นปุ่มๆนะ
มันกลมๆ
อันนี้เป็นกลมๆปุ่มดุมลงมานี่ พวกมันนี่บ่คือกันโอ้คือบ่อันนั้นเด้บ่คืออัน
มันคือ
ลูกมันน่ะบอกบ่คือ
บ่คือหมอนทอง
มันหน่วยป่อมๆนี่เนาะ
หน่วยป่อม
มันจะใหญ่กว่านี้บ่นี่
บ่ประมาณนี้แหละหน่วยละ 2-3 โล
ประมาณนี้ อ๋อ
2 โล 3 โล โล 2 โล
โอ้
หมอนทองมันจะเป็นร่องๆเป็นภูๆให้เราเห็นไง แต่อันนี้มันจะเป็นแบบ
เป็นปีแรกอยู่บ่นี่
ๆบ่เลี้ยวเป็นได้3 ปีที่3แล้วเด้
ปีที่สาม
โอ้
ก็ได้กินทุกปีอยู่มันก็
แน่
ร้อนได้จังได้กินร้อนจังหัวมันสิสุกมันก็ร้อนปุ๊บก็เอาไปกินมันก็แซ่บ
เอ้า แล้วสิเบิ่งได้ว่ามันสุกบัดนี่
มันร้อนเองมัน <laughs> ซุ่มนี่
ให้มันลนยังกินบ่นี่
มันร้อน
อ๋อปล่อยให้ร้อนเลย
ไม่ว่าแซ่บที่สุดให้มันลนนะ
มันร้อนก็แซ่บแล้ว
ของแท้เลยเนาะมันสุกของแท้อ่ะ
ร้อนปุ๊บก็จังได้กิน อันนี้มันบ่ทันได้สุกแล้วมันสีบ่ทันได้เป็นน้ำตาลต้องสีน้ำตาล
แน่เจียวซ่านแล้ว
แต่มันบอกเป็นร่องเนาะเหมือน
นานไหมเดือนหนึ่ง
เดือนหนึงผลแล้วเดือน2 เดือนมันสิ3 เดือน
บ้านเฮามันสวย
บ่ฮู้
พฤษภามิถุนาปลายเดือน
อีกเดือนหนึ่งเจอกันพวงมณี
พฤษภามิถุนา เจอกันพวงมณีปีนี้ได้จักต้นครับจักหน่วย
มื้อจัก10 กว่าหน่วยนี่ล่ะ
เฮ้ยที่กูได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เฮาจองไว้บ่เฮา
7 หน่วย
จองจองค่ะยายจองเด้อนี่
เขาจอง ล่างอีกแล้วจองหน่วยล่างอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวซื้อมาเขียนไว้
จองหน่วยนี้จองหน่วยนี้
นะ
มันปุ่มพอดีเนี่ยมันเหมือนอันนั้นก็ปลาปักเป้าเลย
เออใช่ใช่ใช่เหมือนปลาปักเป้า
ปักเป้าเลยได้นี่อุ้ยจับไปเดี๋ยวมันสิรุดของเพิ่น
ว้าย
เออ
จองนะคะยาย
จองเบิดระบอกของเฮานะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วโอ้อ้าวคุณยายบัวเรียน มีหยังสิฝากท่านผู้ชมอยู่บ่ครับปลูกบักทุเรียนบ้านเฮานี่ มุกดาหารบ้านเรานี่
โอ้อยู่หมู่โอ้นิคมมันปลูกได้หลายเด้
นิคมก็ปลูก
อยู่นิคมนี่อยู่บ้านม่วงเกษมมีหลายหม่องอยู่
เออขี่มาใหม่ก็เห็นอยู่ได้เต็มอยู่
นั่นล่ะเจ้าหนึ่ง
เออเจ้าหนึ่งเอาไปแวะบ่เฮา
ไปแวะอีกไปแวะอีก
ไปแวะไปอีกไปอีกไปแวะอีกไปแวะหลุดเนาะ
ไปแวะอีกค่ะ โอ้มีหลายสวนค่ะ
สุดท้ายแล้วฝากถึงทั้งท่านผู้ชมช่องหมอเก่ง Channel บ่ครับบักทุเรียนมังคุด
ฝาก
บ่โลด
ฝากปุ๋ยปนินทองค่ะ ปนินทองจะเข้าแล้วค่ะ
ยายว่าปลูกง่าย
ปลูกง่าย
ปลูกง่ายปลูกง่ายใส่ปลางินทอง
ง่ายอยู่
ยายังก็บ่ต้องใส่เนาะยากเอออ่ะ
จ้า อีหยังก็
ทายคือกันทายคือกัน
ทายอยู่ตาทายอยู่ทายค่ะมักมี่มักมี่
บักมี่โอ้บักมี่เออบักมี่ลูกดกขอบคุณคุณยายบัวเรียนขอบคุณครับ จอง
จอง
จอง มันลนแล้วยังได้กินเด้อเดี๋ยวสิไล่มาหา
บ้าน